สวัสดีค่ะพบกับรายการ Kawpoon fun Channel วันนี้จะมาดูคลิปตลกแบบ challenge นะที่เขาจะกินน้ำอ่ะ ไม่ใช่ดิอมน้ำไว้ในปากแล้วพอแบบถ้าขำอะน้ำจะพุ่งไป ยังไม่ทันเริ่มก็หัวเราะละ หัวเราะที่แบบอะไรอะที่เขาทำคอนเทนต์กันอะ เดี๋ยว โอเค ยังไม่เริ่มคิดก็ไม่น่ารอดอะ นะ เราเป็นว่า เดี๋ยว จะรอดที่เนี่ย ยังไม่ทันเริ่มเลย อืมอืม คลิปเมื่อกี้ก็แบบไม่เท่าไหร่นะ คือถ้าเกิดหัวเราะน้ำพุ่งแต่ถ้าเกิดไม่หัวเราะต้องกินน้ำ อิ่มน้ำแน่นอน ถ้าน้ำพุ่งนี่ โอเค เลือกเล่นตรงพื้นดีกว่า เดี๋ยวเล่น ตรงที่นอนเดี๋ยวโดนผู้ใหญ่ ดุ ไป ฝาน้ำฝาขวดน้ำหาย อ๋ออยู่นี่โอเค
Yeah, that's enough. Are you alright?
ทุกคนเราขอเริ่มใหม่เราหยุดไม่ทันเอาใหม่โอเค คลิปอันแรกๆไม่นับนะ เราคิดว่าถ้า เลิกทำเถอะ คอนเทนต์นี้ไม่โอเคละน้ำไม่ต้องเอา ถ้าขำก็ขำออกมาเลย แต่กฎคือห้ามขำ ขำหนึ่งทีนะ เอ่ม เอาอะไรดี ขำหนึ่งที กินน้ำหนึ่งที เพิ่งอิ่มอิ่มมาเลย
Yeah, that's enough. Are you all right?
ลงท่านี้เนี่ยนะ โอ้ my god
Oh my god.
มัน มันตลกอะไรตรงไหนอะ เดี๋ยวขอดูใหม่นะ
Oh my god.
อ๋อ ไอคนที่มันนั่งอยู่มันตกด้วย จะยืนข้างบนแต่ยืน โอ้โห คลิปนั้นน่ะ ไปเล่นอะไรตรงบ่อโคลน ไปเล่นอะไรตรงบ่อโคลน สงสัยมาก
Oh, she down.
โอ้ my god หุ่น กลิ้งไปเลยจ้า
Look at this suspension.
อุ้ยอุ้งอุ้งเหรอ โอ้
Please, for the love of Mary.
ตก ตูม ไม่เป็นไรที่กระโดดอยู่แล้ว ความ เออ ตื้นตื้น ถ้าเทพแต่ไม่เทพ ถึง
Oh, come on, Jeff.
เด็กน้อย
Maddie, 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 Maddie!
ไม่สูง ตูม วี
Pillowcase.
เสมอจ้า เวน เด็กแว้น ไม่ใช่ละคนต้องเป็นคนแก่แว้น เมื่อกี้น่าจะพัง
Oh, Grandma missed you. Grandma missed you. Oh, you don't want to get off my shoulder.
โอ้โห
Where are they?
I don't know, but I've got candles right here, Ross, and I'm done.
โห Oh my god ว่าแล้ว โดนกล้องเต็มเต็ม ตูม โต๊ะพัง หล่อลื่นให้หน่อย
Right now. Right now, go!
ตก หล่อลื่นให้อีกที
Oh my
ตกน้ำ
Get it, Kiki.
โอ้หมาตกน้ำ ไม่ใช่หมาตกน้ำ ฉีดน้ำเข้าปากหมาเลย น้องพูดได้น่ารักอ่ะ
She's a snowman.
คิดว่าตลกตรงไหน
Oh, oh my God. All right.
Oh, good Lord.
Ah!
Did you get that?
I did.
So funny.
เฮ้ยเหมือนหมาบ้านเราเลยอะกัดเสื้อแบบนี้เลย
Yeah, just get on it so you dunk over like.
มาเที่ยวไปทะเลก็เป็นแบบนี้จุ่มไปโอ้โหมันเต็มหน้าเต็มตาเต็มปาก
Come here.
Stay down. No.
หมาอยากเล่นน้ำเป็นบ้าหรือเปล่าเนี่ย ผู้ชายคนนี้เขาเคยเป็นบ้า
You can do it.
เออ You can do it. อื้อหือ
Three, two, one.
Jump ได้อยู่ ไม่ตลก คลิปอีกนานไหมไม่นาน โอเคก็จบละ
I can't get up.
จมลงไปในกองหิมะตลกอะไรอ่ะ ไอซ์สเก็ตบ๊ายบาย จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Kawpoon fun Channel อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อฟังเรื่องราวสนุกถูกใจทุกวัน